ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หลังจากที่พวกเรานะคะก็สนใจกันมากนะคะ แล้วก็สอบถามว่า จะยื่นยังไงจะสมัครยังไงนะคะระบบ SVS นะคะออนไลน์เพื่อว่า ประหยัดเวลากับพวกเราก็ ที่จริงเคยสอนไปแล้วนะคะ นานแล้วแต่ว่า มันโดนแจ้งละเมิดไปนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโดนลบเลยไหมนะคะ ทีนี้ นะคะ มาดูกรณีที่ 1สำหรับคนที่ ไม่เคยใช้ระบบ SVS นะคะ ซึ่งพี่ปูเองก็แบบ นานมากเลยเนาะนะคะ ทีนี้เราก็มาที่กรมสรรพากรนะคะ เรามาคลิกที่นิติบุคคลนะคะ แนะนำเบื้องต้นเนาะเดี๋ยวเราก็ไปศึกษา แล้วก็คลิกที่ภาษีหักณที่จ่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูที่ระบบให้บริการภาษีหักณที่จ่าย SVS ตัวนี้ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ นะคะ ทีนี้มันก็จะเจอหน้าจอประมาณนี้ค่ะ หน้าจอ นะคะ หน้าจอของมันปุ๊บนะคะ นะคะเราก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียน SVS มาก่อน หรือว่า คนที่ ใช้โปรแกรมเดิมอยู่ซึ่งพี่ปูเมื่อก่อนก็เคยใช้เนาะนะคะตัวนั้นอะที่ออกโดยสรรพากรที่มันเป็นเหมือนไฟจราจรนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ผ่านเน็ตก็ได้นะคะเพื่อนก็ได้ แต่มันนานแล้วแหละ ทีนี้ก็มาดูขั้นตอนการลงทะเบียนที่ทำบ่อยๆนะคะเราก็คลิกเข้ามานะคะ นะคะมันก็จะมีขั้นตอนนะคะที่เขาปรุงไปเนี่ยว่าทำอย่างไรนะคะแบบนี้นะคะเราก็ ต้องลงทะเบียนบริการอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะคะภาษีที่จ่ายนะคะสำหรับผู้ที่ไม่เคยลงนะคะ เราก็กรอกนะคะเอาละเอียดไปครบตามนี้นะคะ แล้วก็มันจะถามนะคะแล้วก็ต้องพิมพ์ให้ผู้มีอำนาจลงนามนะคะเนี้ยเอกสารว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปยื่นที่สรรพากรพื้นที่นั้นๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเขาก็ จะแจ้งกลับมาเนาะเมื่อก่อนอันนี้นะคะเมื่อก่อนก็คือยื่นไปยื่นที่สาขา แต่ตอนนี้ก็น่าจะ ยื่นนะคะสแกนผ่านระบบไปได้นะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะคะ เพราะว่าดูทำมาหลายปีแล้ว แล้วก็ระบบมันก็เพิ่ง ปรับปรุงล่าสุดนะคะ65นะคะอันนี้เนาะคลิกเข้ามาดูตามนี้นะคะ นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเลย ส่วนคนที่ทำอยู่แล้ว ต้องการที่แบบ ดูว่าวิธีการใช้งานต่างๆนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีทั้งคู่มือการใช้งาน และก็วิดีโอสอนต่างๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คลิกมาที่คู่มือนะคะตัวนี้นะคะ วิวก็ศึกษาอย่างนี้แหละนะคะ ก็เนี่ยขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวไฟล์ตัวนี้เดี๋ยวจะอัปโหลดเข้าให้พวกเราในกลุ่มนะคะ ส่วนนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพวกเรามาเรียนรู้เนาะ เพราะว่ามันเยอะ แต่ที่เราจะใช้หลักๆก็คือเงินเดือนและก็พด1ก นะคะพด353ที่เราต้องทำแต่ละเดือนนะคะ ประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีให้หมดว่าทำยังไงบ้างนะคะ คู่มือมันนะคะ เยอะนะคะ เยอะก็ คลิกเข้ามาดูแล้วกันนะคะ อันนี้ คู่มือนะคะ ทีนี้นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวขอข้ามหน้าจอเนาะนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ใช้ระบบ SVS อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะทำพร3พร53อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เราก็สามารถมีทางเลือกตามที่แชร์ไปนะคะสำหรับ เราก็พิมพ์ใบแนบของเราเนี่ยปกตินะคะ พร3ความจริงมันก็สามารถที่จะออกใบรับรองภาษีจ่ายโดยระบบด้วยได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไปดูคู่มือนะคะทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคือเราแบบ ขี้เกียจนะ มันยุ่งยากไง เพราะเราต้องมาทำตลอด หมายถึงว่าหน้าฎีกาที แล้วเราก็ ต้อง คือเราต้องกรอกทุกวันนะคะ ตอนนี้เพื่อให้มันออกในจ่ายให้กับผู้รับจ้างไปโดยระบบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราออกด้วยมือไม่เป็นไรเราก็ไม่ออกหักได้จ่ายก็ได้นะคะ ตัวนั้นก็ได้ แล้วเราก็พร3เนาะแล้วก็สำหรับคนที่ทำไฟล์อยู่แล้วนะคะ ก็ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะฝากข้อมูลออนไลน์ หมายถึงว่าปริ้นแบบอะไรพวกนี้ ไปแล้วก็ไปยื่นที่สรรพากรเรามาที่ฝากข้อมูลออนไลน์นะคะ แต่สำหรับปีนี้เราบอกว่าฉันจะยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือนที่แชร์ไปนะคะ เราก็มาที่ค้นหาข้อมูลและสร้างไฟล์อินเทอร์เน็ตนะคะพร3ก็ได้เหมือนกันนะคะก็ทำแบบเดียวกันนะคะ แล้วเราก็จ่ายผ่าน e-payment ไป นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลิกค้นหาข้อมูลและสร้างไฟล์พร3กนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ e-payment นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ใช้รหัสตัวเดียวกัน ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกค้นหาและสร้างไฟล์เน็ตคลิกพด3กนะคะ แล้วก็บอกว่ามันบอกการสร้างไฟล์จะไม่เนี่ยคลิกตกลงไปไม่ต้องสนใจ แล้วก็เลือก 2565 นะคะอันนี้ไม่ขอทำเนาะแล้วก็คลิกสร้างไฟล์ RDX เอาไว้นะคะไม่ต้องเปิด เดี๋ยวเราจะไปยื่นผ่านเน็ตนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูหน้าจอนี้ก่อนเนาะ ต่อไปเรามา จะจัดทำพด1กบอกว่าเราไม่ได้ทำแต่ละเดือนเหมือนตามคู่มือ แต่ปีนี้เราไม่ต้องการที่จะใช้แบบโปรแกรมที่มันเป็นไฟจอแล้วนะคะหรือว่าไปทำมืออะไรแล้วแบบนี้ เราต้องการที่จะ ต้องการให้ออกใบรับรองที่จ่ายแล้วก็พิมพ์แบบออนไลน์ทั้งหมดเลยนะก็ได้วิธีลัดนะคะ เราก็มาที่บันทึกข้อมูลนะคะแล้วก็บันทึกข้อมูลภาษีที่จ่ายพอดกตรงนี้คลิกไปนะคะ อันนี้ปี65พี่ปูเลือกเลยเนาะ นะคะแต่ว่าเดี๋ยวลองมาดูปี6แล้วก็ คลิกตกลงไปนะคะของพวกเราปี65นะคะ แล้วมันก็จะเกิดเรามาคลิกที่ใบแนบก่อนนะคะมาจะทำใบแนบก่อนนะคะ อันนี้ปี6นะสมมุตินะคะแต่ของพวกเราปี65แล้วก็มาคลิก ให้พวกเราต้องมี ที่อยู่ชื่อบัตรประชาชนของพนักงานของพวกเราทั้งหมดตามเป็นข้าราชการลูกจ้างนะคะสำหรับคนที่ไม่มีฐานเงินเดือนนะคะแต่ถ้าสำหรับของพี่ปูก็มันมีอยู่แล้วเนาะนะคะมันก็จะจำมาไว้แล้วแหละ ประมาณนี้นะคะ มันก็จะขึ้นชื่อพี่ปูมาให้ประมาณนี้นะคะและเราก็ คือเราทำไม่เสร็จเราก็จะเก็บไปได้ค่ะนะถ้าบางคนมันมีแบบ เป็นร้อยเป็นพันอะไรประมาณนี้ค่ะคือสร้างฐานไว้ก่อนพอปีถัดไปสารก็ยังอยู่ฐานมันก็ยังอยู่นะคะแล้วเราก็ไปเพิ่มรายใหม่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็คลิกจัดเก็บข้อมูลค่ะที่จ่ายแล้วก็เลือกว่า ออกให้ครั้งเดียวนะคะ รายได้ตัวนี้ค่ะรายได้ นะคะ รายได้มันก็จะมีเงินเดือนค่าจ้างอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ติ๊กนะคะตัวนี้มันจะมีปุ่มให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ เพิ่มรายการถ้ามีเงินนอกเหนือจากนี้ก็มาเพิ่มรายการไปเป็นแบบค่าอื่นมันจะมีเลือกมีเงินเดือนนะคะถ้าที่จำได้แล้วก็เงินประจำตำแหน่งอะไรพวกนี้แต่มันอยู่ในมาตรา 40 วงเล็บ 1 รวมทั้งค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติราชการการจ้างอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะรวมอยู่กันอยู่นะคะเราก็ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสมมตินะคะ ว่าเสร็จแล้วเราก็จะเก็บข้อมูลนะคะทีนี้เดี๋ยว เอาดูที่มันเสร็จแล้วเนาะนะคะ เรารวบทีเดียวเพราะว่าเรากรอกรายเดือนเราไม่ทันแล้ว เหมือนกุมภาเราก็เลือกปี65นะปกติตกลงไปแบบเนี้ย <coughs> นะคะมันก็จะขึ้นมาทั้งหมด ใบนำส่งใบแนบพวกนี้ค่ะ ขึ้นมาให้เราทั้งหมดเลยเราก็จะเก็บข้อมูล แล้วก็มันจะมีสอบถาม แล้วก็เลือกพิมพ์แบบพิมพ์ใบแนบนะคะแล้วก็พิมพ์ไปก่อนก็ได้นะคะแต่ถ้าพวกเราจะคลิกสร้างไฟล์ยื่นสื่อนะคะก็ตามตัวอย่างมันขึ้นในฝากไฟล์ตัวนี้นะคะเดี๋ยวมันก็จะปริ้นแบบแล้วก็มีตัวเลขแล้วเราก็ไปยื่นที่สาขา แต่สาขาปีนี้เราต้องการที่จะยื่นออนไลน์ทั้งหมดเราก็ไม่ต้องไปสร้างไฟล์ยื่นสื่อนะคะ เราก็มาที่พด1นะคะ แล้วคลิกไปที่ <coughs> สร้างไฟล์ยื่นสื่อนะคะ เราสามารถคลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาคลิกที่ฝากไฟล์ข้อมูลออนไลน์ก็ได้นะคะ สมมติว่าเราทำเสร็จไปอ่ะแล้วลืมมาสร้างไฟล์ทีหลัง นะคะ ต่อมาเราปีนี้เราต้องการที่จะยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตเราก็มาที่ <coughs> ค้นหาข้อมูลนะคะ แล้วก็สร้างไฟล์อินเทอร์เน็ตพอด1กคลิกตัวนี้เลยค่ะ นะคะเราก็กดตกลงไปไม่ต้องสนใจมัน แล้วก็เลือก 2565 นะคะ แล้วก็คลิกสร้างไฟล์ RDX แบบนี้นะคะ <coughs> ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไฟล์พวกนี้ค่ะ เราต้องไปยื่นภาษีก่อนค่ะยื่นภาษีก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูหน้าจอยื่นภาษีเนาะก็คิดว่าน่าจะทำได้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราต้องการจะให้มันออกใบจ่ายก็คือเราต้องประมวลผล เรียบร้อยก่อนพวกนี้ค่ะใบภาษีออกก็คือ ตามที่ดีก็ยื่นไปก่อนเนาะยื่นแบบไปก่อนนะคะ <coughs> แล้วเราก็มาที่เราต้องการจะพิมพ์หนังสือรับรองค่าใช้จ่ายตามมาตรา10 ทวิโดยระบบนะคะเราก็มาที่จัดทำพร1สอบถามพิมพ์ แล้วก็พิมพ์หนังสือรับรอง50 ทวิ นะคะ แล้วก็เลือก รายการก็คลิกพร1กนะคะ ถ้าเกิดไม่มีเลือกก็2565นะคะ แล้วก็ ติ๊กไปนะคะ แล้วก็พิมพ์ติ๊กว่าพิมพ์หนังสือรับรองก็วันที่ก็ระบุไปด้วยนะคะลำดับที่ นะคะ เขาบอก ช่วงการพิมพ์ อันนี้ยังไม่ได้เลยของพี่ปูนะคะ เนี่ยค่ะมันจะขึ้นว่าเรา ให้ทำการประมวลผลพร1ก ก่อนนะคะแล้วค่อยมาพิมพ์ค่ะ เมื่อเราแบบนี้เสร็จแล้วนะคะตามข้อบังคับก็คือถ้าเราไม่กรอกตามเนี้ยค่ะตามข้อบังคับ มันก็จะไม่ให้เราสร้างหนังสือรับรองมันจะบอกว่าข้อบังคับไม่ครบอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็คลิกสร้างหนังสือรับรองตัวนี้นะคะและมันจะบอกว่า เราถัดไปนะคะเมื่อเราถัดไปพอวันรุ่งขึ้นเราก็มาติดตามสถานะคำขอ นี้นะคะ แล้วก็เลือกปีภาษีหรือไม่เลือกมันจะขึ้นอยู่แล้วเนาะ เมื่อได้ไฟล์แบบนี้นะคะแสดงว่ามาประมวลผลสำเร็จ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดไฟล์นะคะมันก็บอกว่าสร้างไฟล์เรียบร้อยแล้วก็คลิกตกลง นะคะ ขอไฟล์ตัวอย่าง ยังไม่ได้เลย2 วันแล้ว <coughs> ค่ะ นะคะ มันก็จะออกนะคะชื่อ รันมาให้เราแบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วแค่ปริ้น ให้กับ พนักงานของเราไปก็เรียบร้อยนะคะ ไม่แน่ใจว่า <coughs> จะโดน บล็อกหรือเปล่านะคะทีนี้ สำหรับคนที่จะ ยื่นแบบ นะคะเราก็มาคลิกที่นิติบุคคล ก่อน นะคะแล้วก็ มาที่ e-filing ยื่นภาษีออนไลน์นะคะ <coughs> แล้วก็ติ๊กยื่นแบบออนไลน์ ก็เหมือนที่เรายื่นทุกเดือนค่ะ แล้วก็ คนที่ อันเนี้ย ไม่รู้จะโดนบล็อกไหมนะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบรหัสตัวนี้ก็รหัสหน่วยงานนะคะ คลิกเข้าไป นะคะ แล้วก็มันจะมีแบบ คือเราสามารถยื่นออนไลน์ได้ทั้งหมด ทั้งพด1พด3พด53นะคะ ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็จ่ายผ่าน e-payment นะคะ แล้วก็มาคลิก อัปโหลดไฟล์ตัวนี้ค่ะ อัปโหลดไฟล์ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราได้แปลงไว้เมื่อกี้เป็นสกุล RDX นะคะ แล้วก็คลิกเลือกไฟล์ไปนะคะหลังนั้นมันก็จะถ้าได้มันจะขึ้นยอมรับ แล้วก็ตามที่แชร์ไปนะคะ แล้วก็ไปปริ้นแบบหรือว่าไม่ปริ้นก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ใบรับเรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จนะคะ ได้ทั้งพด1กยื่น แล้วก็ใบหักที่จ่ายนะคะ ก็สำหรับใบรับรองก็อยู่ที่ระบบเนาะว่ามันประมวลผล เร็วหรือช้า แล้วก็พนักงานของพวกเรา สำหรับคลิปนี้ก็ พวกเราสนใจแล้วก็ถามอย่างมาก ส่วนขั้นตอนรายละเอียดการลงทะเบียนนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะเข้าไปลงนะคะ เดี๋ยวมันจะบอกมาในระบบนะคะว่าไง เพราะว่า ตรงนั้นมันผ่านมานานแล้วเนาะนะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราที่ให้ความสนใจนะคะ หวังว่ามันคงไม่โดนลบไป ก็สวัสดีค่ะ